And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีก บี ซี แอล กันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้เราสลับมาดูบรรยากาศในซีซั่นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ครับซีซั่น full team สโมสรปัจจุบันกันในรอบคัดเลือกนะครับบรรยากาศซีซั่นนี้นะครับเป็นการแข่งที่เราจะต้องแข่งในแมตช์ Authentic Match นะครับเป็นทีมที่เกมกำหนดไว้ให้นะครับไม่ได้ใช้ทีมของเราเองนะครับฟูลทีมปารีสครับเล่นโดยคุณซูมาอี้ครับพบกับฟูลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นโดยคุณแบงค์ไปดูกันเลยครับ
สุมาอี้นะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ แข่งครั้งแรกนะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ประวัติผลงานการแข่งใน บี ซี แอล ของทั้งสองท่านนะครับคุณซูมาอี้ลงแข่งมาแล้ว ยี่สิบสอง ครั้งเคยได้แชมป์มาครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนฝั่งคุณแบงค์นี่เป็นการลงแข่ง บี ซี แอล ครั้งแรกนะครับเรามาดู line up นะครับนี่เป็นนักเตะที่เกมกำหนดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ได้เป็นทีมที่เราใช้ของเราเองนะครับฝั่งปารีสของคุณซูมาอี้นะครับใช้ สี่ สอง หนึ่ง สาม กับสไตล์ Possession Game นะฮะประตูเป็นเจเรจิดอนนาลูมาคู่เซนเตอร์นะครับเป็นเพสนาคิมเบ้กับมาร์คินยอสแบ็กซ้ายนูโน่เมเดสแบ็กขวาอัสลัฟฮาคิมีมิดฟิลด์ตัวรับดานิโลเปเรล่าครับมิดฟิลด์ตัวกลางมาโก้วานาติมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผมก็เป็นคาร์ลอสโซเลปีกด้านซ้ายเนย์มาร์ด้านขวาเมสซี่ครับหน้าเป้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณแบงค์นะครับ สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง กับสไตล์ quick counter นะครับประตูเป็นดาบิดเดกอาคู่เซนเตอร์ลาเฟวารานกับลิซาโนมาติเนสแบ็กซ้ายลูกชอแบ็กขวาดิโก้ดัลโลครับมิดฟิลด์ตัวรับสองคนคาเซมิโลกับเฟสเฟ่นะฮะมิดฟิลด์ตัวรุกบูโน่ฟ r นเดสปีกด้านซ้ายปีกต่ำนะครับมาคัสแรดฟอร์ดด้านขวาแอนโทนีนะครับหน้าเป้าเป็นวาเวคอสนะครับนี่เป็นทีมที่เกมกำหนดให้ในโหมด Authentic Match นะครับไม่ได้เป็นทีมของเราเองแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีนักเตะพิเศษไม่มีเวลตันนะครับก็ถือว่าเกลี่ยกันไปนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้กับทีมกลางๆและทีมเล็กๆเนี่ยเข้าร่วมแข่งขันในซีซั่นนี้นะครับเอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งปารีสของคุณสุมาอี้เคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับมากับชุดสีน้ำเงินเข้มนะครับส่วนฝั่งคุณแบงค์บุกจากขวาไปซ้ายครับแมนยูมากับชุดเสื้อแดงนะครับคุณสุมาอี้เนี่ยเคยได้แชมป์มาหนึ่งสมัยนะครับนู่นเลยตั้งแต่ PES สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับซีซั่นที่เก้าสิบเอ็ดนะซีซั่นนั้นเป็นซีซั่นแบนแผนหน้าคู่นะครับตอน PES สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือ meta แผนหน้าคู่ทำชิ่ง one two นี่คือโอ้โหได้รับความนิยมมากนะครับก็เลยต้องมีการจัดซีซั่นที่แบนแผนหน้าคู่แล้วซีซั่นนั้นนะครับคุณสุมาอี้ก็ได้แชมป์ไปด้วยนะครับเอาออกไปเลยฮะ <laughs> จ่ายแรงไว้ครับดอนนารุมา ส่วนคุณแบงค์นี่ก็เป็นการลงแข่ง บี ซี แอล ครั้งแรกเลยนะครับ ถือว่าบรรยากาศในรอบคัดเลือกนะครับเราก็จะได้เห็นผู้แข่งขันที่มีความหลากหลายในการเล่นนะฮะได้ของบอลบุกครับคุณแบงค์เฟสจ่ายตรงนี้ติดไวรัติแล้วเปเรล่าแก้มาเป็นเกมบุกของคุณซูมาอี้อ้าวก็โดนฝั่งแมนยูดักคืนมาครับเฟสไปทางขวาครับแอนโทนีย้อนมาที่ดาโลเล่นกันสองคนครับทางขวาแอนโทนีดาโลวิ่งอ้อมไปแล้วแต่ว่าโดนไวรัติครับตัดฟาวลูกนี้ ดูครับ นักเตะเนี่ยก็อาจจะมีความใกล้เคียงกันนะครับสำหรับการเล่นในโหมดนี้นะโค้ชก็เป็นโค้ชของทีมนั้นๆเลยนะครับ ดาโลครับเล่นสั้นๆกับลุคชอแบ็กซ้ายกับแบ็กขวามาเล่นกันตรงนี้ <laughs> แอนโทนีตบเข้ามาข้างในครับบูโน่ เฟร์นันเดสไหลตรงนี้ไม่ถึงเวคฮอสแต่ว่า จะจ่ายย้อนหลังครับคิมเป้เกือบไป เป็นบอลของฝั่งคุณสุมาอี้ขึ้นมาทางขวาครับเมสซี่เมสซี่โดนมาร์ติเนสกระแทกครับเพื่อนร่วมทีมชาติบอลยังเป็นของปารีสต่อครับเมสซี่จ่ายตรงนี้ไม่ถึงเอ็มบัปเป้เหมือนกันลุคชอตักได้ครับ คุณแบงค์จะบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับย้ำไปทางปีกขวาครับแอนโทนีวิ่งหนีเมนเดสได้แล้วแอนโทนีเหลี่ยมนี้ให้ที่เวคฮอสตบเข้าในมีมาร์คพินยอสครับวิ่งตาม มาไม่ให้เล่นง่ายๆนะครับ สุมาอี้จะเล่นเร็วก็ไม่ได้ครับเป็นบอลของคุณแบงค์อีกครั้งหนึ่งครับดาโลดาโลดวลกับเมนเดสดาโลได้เปิดโลกนะคิมเบ้เคลียร์ออกมาครับเราไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับแมนยู โซแล่ออกไปนู่นเลยฮะเนมา หลุดตำแหน่งไปนะครับดาโลแล้วเนมาตบเข้าในเล่นกับเอ็มบัปเป้มันระยะห่างค่อนข้างไกลกันทีเดียวนะครับแอนโทนีลงมาช่วยเกมรับแต่บอลก็ยังเป็นของคุณซูมาอี้ครับเอ็มบัปเป้จะยิงไกลไม่ได้ครับติดบล็อกบอลย้อนทางไวรัติมาทางขวาครับเมสซี่พลิกให้ที่ฮาคิมี่ที่เติมขึ้นมายังได้อยู่ครับธงไม่ขึ้นกับ fake shot นิดนึงแรดฟอร์ดปั๊มบอลลูกนี้ออกไปเป็น ลูกทุ่มของปารีสครับ เชื่อว่าคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเป็นการแข่งครั้งแรกของคุณแบงค์ด้วยเอาจ่ายลูกนี้ <laughs> เข้าทางแอนโทนีและเวคฮอสคืนแอนโทนีเอาแล้วครับเป็นจังหวะที่แนวรับของคุณโซมาอี้หลุดตำแหน่งไปนะครับแอนโทนีใช้ความเร็วแอนโทนียิงลูกนี้ติดเซฟดอนนารุม่า โดนกดดันต้องรีบยิงนะ โอ้แล้วคุณโซมาอี้ตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับเอาดอนนารุม่าออกมาปิดมุมนะฮะ เวลาผ่านไปไวมากครับเหลืออีกสิบนาทีจะหมดครึ่งแรกแล้วบูโน่โดนปั๊ม เป็นลูกทุ่มของแมนยูครับ สำหรับใครทำ full team การ์ดพิเศษการ์ด epic การ์ด legendary การ์ด trending การ์ดไฮไลท์อะไรพวกนี้นะฮะก็จะมี full team full color ด้วยนะครับ full color สโมสรนะครับก็ไปใช้เล่นแข่งซีซั่นนั้นได้นะครับแต่ซีซั่นนี้เป็นนักเตะ standard นะฮะ ที่เกมกำหนดให้อก fake shot หนึ่งจังหวะสองจังหวะแล้วไปต่อได้ครับเมสซี่โอ้โหเปิดด้วยขวาลูกนี้โขกเต็มๆครับแมมบัปเป้แต่ก็ติดเซฟดาบิดเดเคอาโอ้ต้องชมเมสซี่นะครับ หลอกลุกชอนี่คือหัวหมุนเลยนะฮะจังหวะ fake shot สองจังหวะซ้อน ลูกเตะมุมทางขวาครับใช้เป็นเท้าซ้ายของเมสซี่ฮะ เปิดย้อยๆเข้าไปตรงกลางแล้ววารานขึ้นสู้กับไมคินยอสบอลไม่ไปไหนมาคินยอสจะสู้กับวารานวารานเคลียร์ก็เข้าทางมาคินยอสให้ไปที่เนมาฟิปแฟบหนึ่งรอบ แหมใจเย็นมากไปหน่อยครับแล้วไปฟาวเขาด้วยนะครับเนมานะครับเป็นจังหวะบุกสวนของคุณแบงค์เลยครับบูโน่แหมพามาด้วยความเร็วแต่ไวคอสวิ่งขึ้นหน้าไม่ทันนะทักกิตแมน เป็นบอลของปารีสอีกครั้งหนึ่งครับยังไม่มีสกอร์นะฮะตอนนี้ทดเวลาหนึ่งนาทีแล้วนะครับจะเป็น play สุดท้ายของปารีสครับ เมสซี่ fake shot หลบลุกชอหลังหักไปแล้วหนึ่งครับเมสซี่เดี๋ยวมันแล้วยิงเลิกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห มาเล่นงานลุกชอซ้อนๆหลายจังหวะนะครับจนลูกนี้ทำได้ฮะ fake shot วนกลับมานะครับแล้วก็ double touch ก่อนยิงด้วยซ้ายครับเลียวเนลเมสซี่เมสซี่ร่างไหนก็คือเมสซี่ครับเซ็งเลยนะฮะ ดี เค อาร์ ดูภาพช้าอีกทีนึงนะครับ ลากจี้ไปเส้นหลังนะครับแต่ว่า fake shot วนกลับเข้ามาแล้ว double touch ก่อนยิงด้วยซ้ายครับ สามประสานของปารีส เมสซี่วันนี้เด่นสุดมากครับดูฮะลุคชอหลังหักไปนอกสนามเลยนะครับ อ่า จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับคุณแบงค์มาโดนหนึ่งประตูจากเมสซี่ หักเข้ามานะครับเสียหลักไปแล้วมุมเปิดลูกนี้ ปั่นๆนิดนึงด้วยนะครับ เอาละครับก่อนจบสี่สิบห้านาทีแรกครับ คุณซูมาอี้ได้มาหนึ่งลูกครับจากเลีโอเนลเมสซี่แล้วเขี่ยจานเป่าจบเลยนะฮะ นึกว่าจะเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ในครึ่งแรกนะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลห้าสิบเจ็ดต่อ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะใช้เป็นตัว standard ทั้งหมดนะฮะ ไม่ไม่ใช่ตัว
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
standard เป็นตัวที่เกมมีให้นะครับ กึ่งกึ่ง ตัว standard แต่ว่า rate ค่าพลังทีมอะไรพวกนี้มัน ก็จะ
I'm sure they will make fine souvenirs.
เป็นไปตามที่เกมกำหนดในช่วงแต่ละ patch นะครับ แล้วก็แผนการเล่นก็เหมือนกันแต่แผนการเล่นเนี่ยเปลี่ยนได้นะสไตล์การเล่นแผนการเล่นเนี่ยเปลี่ยนได้นะครับ สำหรับทีม ใน preset ทีมแบบนี้
Substitutions taking place.
เอาละครับมาสู้กันต่ออีกสี่สิบห้านาทีครับรอบนี้ก็แข่งสองนัดเย้าเยือนนะครับแมนยูคุณแบงค์นะครับถอดเวคฮอสออกไปนะครับส่งมาซิยาอ้าวหลุดมาแล้วครับเอ็มบัปเป้หลุดได้ยังไงไม่รู้แต่ยิงไปก่อนเลยสองประตูต่อศูนย์โอ้ เดี๋ยวดูช็อตอีกทีหนึ่งนะครับแหมผมดูไม่ทันนะเพราะว่ามัวแต่ดูว่า มีใครลงใครออกไปบ้างนะครับตัวสำรอง โอ้โหเป็นลาเฟลวารานนะครับไปพลาดให้กับรุ่นน้องฝรั่งเศสอย่างเอ็มบัปเป้ จะพาบอลขึ้นมาแล้วโดนฉกครับ แล้วฉกโดนใครฉกไม่โดนฮะโดนเอ็มบัปเป้ลูกนี้แล้วเหลี่ยมนี้ด้วยนะครับเข้าขวาเรียบร้อยเลย ดี เค อาร์ โดนล่อเป้าครับ สองศูนย์ ครับ โดนในช่วง play สุดท้ายของครึ่งแรกนะครับแล้วก็ play แรกของครึ่งหลัง <laughs> โอ้โหคุณแบงค์ งานยากขึ้นเลยฮะแต่ก็ยังมีอีกแมตช์หนึ่งนะครับมีแมตช์นี้ก็อีกสี่สิบห้านาทีนะฮะเพิ่งเริ่มต้นในครึ่งหลังเท่านั้นเองนะครับอย่างน้อยก็ยิงประตู ได้เสียให้บวกไว้ก่อนนะฮะ เอาละครับจังหวะบุกขึ้นมาครับมาซิยาวบอลถึงหรือเปล่าไม่ถึงฮะติดกิมเบ้แล้วมาคิยอสเก็บได้ฮาคิมี่เบิ้ลไปข้างในครับโซแลออกไปทางขวาครับเมสซี่เมสซี่ดวลกับลุคชออีกแล้ว <laughs> จะเผาเครื่องลุคชออีกแล้วนะครับแต่ลุคชอแก้ได้จังหวะนี้แต่แรดฟอร์ดจ่ายไม่ดีเงียบไปเลยนะแรดฟอร์ดบอลไม่ค่อยถึงด้วยนะครับ ปารีสมาทางซ้ายสุดครับเนมาบ้างเนมาโยกหลบซานโชซานโชชิงจังหวะเอาบอลขึ้นมาได้แล้วจ่ายตรงนี้ก็ติดครับบูโน่เป็นบอลของปารีสครั้งหนึ่งครับมาที่นูโน่เมนเดสเมนเดส fake shot ให้ที่เนมา turn จับบอลแล้วเนมาจะ fake หรือเปล่าฮะแต่ว่าดาโลปั๊มมาบอลเขาทางแมนยูแต่จ่ายไม่ดี
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
ฮะเวลาติขโมย มา คุณซูมาอี้ก็เล่นด้วยความมั่นใจเลยครับมีจังหวะ fake shot มีจังหวะใช้ skill อะไรต่างๆนานาดูจังหวะจะ fake <laughs> โดนชนลูกนี้มาร์ติเนสไม่ฟาวครับแต่ว่าก็พยายามขึ้นเกมไปข้างหน้าครับคุณแบงค์ดูเหมือนว่าครึ่งหลังนี่จะ ตันไปเลยนะฮะคือจ่ายบอลขึ้นหน้าไม่ได้นะครับติดแนวรับติดตรงกลางของปารีสหมดเลยนะครับ แล้วจังหวะนี้วาลติก็สกัดบอลอีกครั้งหนึ่งฮะเป็นลูกทุ่มของแมนยูขึ้นบอลไปข้างหน้าไม่ได้นะครับติดกองกลางของปารีสหมดเลยฮะ จังหวะนี้อ้าวขี่ขายออกมาได้ครับมาตรงพื้นที่ว่างบางปีกซ้ายเอ้าไปตรงๆแบบนั้นก็โดนดักเลยครับฮาคิมิ โซแลแวรติเบิ้ลไปฮะเอ็มบัปเป้โดนวารานแก้ตัว <laughs> วาราน มาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับคุณแบ็คบอลไม่ถึงแรดฟอร์ดฮะติดโซแล ไปที่เมสซี่เมสซี่จับบอลในบนทัชแล้วให้มาที่ฮาคิมิครับวิ่งอ้อมหลังมาแรดฟอร์ดต้องลงมาช่วยเกมรับครับฮาคิมิเปิดแล้วเอ็มบัปเป้โขกลูกนี้ข้ามคานไป ความแตกต่างจะอยู่ที่จังหวะการขึ้นเกมของคุณซูมาอี้นะครับพอขึ้นมาแล้วได้เปิดได้จบนะฮะ ฝั่งของคุณแบงค์โดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยดูเหมือนว่าการขึ้นบอลไปข้างหน้าจะตันๆอยู่ตรงกลางสนามนะฮะโดน แผงกองกลางของปารีสเนี่ยดักบอลได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ชิงจังหวะมงก็เป็นบอลของปารีสครับเอ็มบัปเป้ออกมาทางซ้ายครับเนมาเนมา double touch บอลนะผ่านดาโลไปได้เนมาข้างหน้ามีวารานครับเนมาจะ fake หรือจะยิงไม่รู้ครับแต่โดนวารานบล็อกได้ก่อนแล้วจะสวนทันทีครับ มาพยายามย้ำที่แรดฟอร์ดจับบอลไม่ดีเหลี่ยมนี้โดนฮากิมี่เอาก้นกระแทกเอาบอลขึ้นมาครับเปเรล่าเปิด stunning มาทางซ้ายจะให้เนมาติดซานโช กำลังจะเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายนะครับบอลยังไม่ตายมีนักเตะหลายคนที่ stamina หมดแล้วนะครับ ดักคืนมาได้ครับคุณแบงค์แล้วซานโชจิ้มตรงนี้ก็ติด match up ของฝั่งคุณซูมาอี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับนูโน่เมเดสจะออกซ้ายได้หรือเปล่าซานโชไปเอาคืนมาได้ครับดูบูโน่ฟาร์นันเดสให้ไปที่มาซิยาวออกไปทางซ้ายครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดฮาคิมิยังอยู่นะฮาคิมิยังไม่หลุดตำแหน่งนะครับแรดฟอร์ดดึงฮาคิมิออกมาแล้วให้มาที่มาซิยาวน้ำหนักก็แรงไปฮะเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับโอ้โหหลังจากที่โดน ช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้วก็ช่วงต้นของครึ่งหลังไปสองลูกติดเนี่ยคือ ลูกขบวนเสียไปเลยนะครับคุณแบงค์ขึ้นเกมอาจจะตันๆไปเลยนะครับแต่ว่าก็พยายามยังพยายามอยู่นะครับที่จะขึ้นเกมไปแล้วดักได้ก็พยายามลำเลียงขึ้นไปก็ติดอีกแล้วครับ ปารีสดักคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งครับเฟส จ่ายตรงนี้ติดเปเรล่าแต่มีน่าจะหมดแล้วแต่ว่าน่าจะฝืนเล่นกันจดจบเก้าสิบ นาทีหรือเปล่าครับคู่
Two added minutes has been indicated.
นี้ บอลยังไม่ตายด้วยนะครับเอาละฮะขอคืนหนึ่งลูกได้ป่ะแรดฟอร์ดให้มาข้างในมาซิยาวไม่ถึงดอนนารุมาต้องออกมาคว้า แล้วเก้าสิบนาทีบวกสองครบนะครับจบแมตช์แรกนะครับปารีสเซนต์แชร์แมงของคุณซูมาอี้สองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณแบงค์ศูนย์นะครับห้าสิบหกต่อ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสการยิงสี่ครั้งต่อหนึ่งครั้งนะครับก็ชิงความได้เปรียบไปก่อนสำหรับแมตช์แรกของคุณ ซูมาอี้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับรอบนี้แข่งสองนัดเย้าเยือนนะครับนัดที่สองยังมีแก้ตัวครับ จังหวะการเล่นหรือว่าความเป็นใจมันอาจจะยังไม่เข้าทางเรานะฮะการเล่นไม่ว่าจะเป็นการแข่งทัวร์นาเมนต์หรือว่าการเล่นออนไลน์อะไรก็ตามนะครับ ใจสู้ฮะใจสู้ <laughs> แมนยูใจสู้ <laughs> หยอกหยอกหยอก หยอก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 นะหยอกนะ อ่าเรื่องผ่านไปแล้วมันผ่านไป <laughs> มาชมแมตช์ที่สองกันต่อนะครับไม่ซักเสื้อไม่เปลี่ยนแดนนะ อ่าปารีสบุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับแมนยูขวาไปซ้ายเหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมคือความยากขึ้นนะครับคุณแบงค์ต้องยิงสองประตูเพื่อติดเสมอก่อนนะครับ จะเป็นยังไงฮะรูปเกมในแมตช์ที่สองนี้ บอลถึงเวคฮอสออกมาที่แรดฟอร์ดไปข้างในที่เฟสเฟสจะจ่ายจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับโดนปั๊มแล้วบอลไปถึงเอ็มบัปเป้ฝากมาที่เนย์มาร์เบิ้ลบอลจังหวะเดียวได้แม่นยำแล้วก็น้ำหนักทิศทางโอเคทีเดียวครับเอ็มบัปเป้กวาดมาตรงนี้ ไม่ เมสซี่มีลุกจอวิ่งตามติดเป็นฝาแฝดเลยนะครับ นัดที่แล้วนี่โดนเผาเครื่องไปหลายช็อตอยู่นะครับอู้ดู turn จับบอลครับเนย์มาร์แต่เสียสะดุดบอล เอามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เล่นท่าลีลา skill แล้วครับฝั่งของคุณโซมาอี้ ดักขึ้นมาอีกครั้งนะครับคุณแบงค์ไปทางขวาครับแอนโทนีเวคฮอสขึ้นแอนโทนีนี่เป็น target man นะครับถ้าไม่เคยเล่นก็อาจจะงงๆการเคลื่อนที่ของเวคฮอสนิดนึงนะครับจ่ายมาข้างในไม่ถึงฮะ พยายามที่จะให้กองหน้าได้เล่นบอลบ้างนะครับแต่ก็ไม่ค่อยถึงจังหวะแต่ว่าตรงกันข้ามกับคุณซูมาอี้ครับจ่ายแล้วหลุดเลยฮะจังหวะชิงมาเอ็มบัปเป้ โอ้ speed ความเร็วเนี่ยเกือบจะโดนลูกชอวิ่งทันแล้วนะครับแต่แค่เกือบครับสุดท้ายก็ชิงจังหวะแตะบอลเข้าเหลี่ยมเท้าขวานะครับแล้วก็ค่อยๆปั่นนิดนึงนะครับหนีมือของดาบิดเดเคอาเป็นประตูแรกของแมตช์นี้ของคุณซูมาอี้ปารีสครับแล้วเป็นประตูที่สามครับประตูรวมก็ สามศูนย์ ครับ ยากขึ้นเรื่อยๆครับ จังหวะก่อนหน้านี้เนี่ยชิ่งกันมาได้น้ำหนักทิศทางแม่นยำเหลือเกินนะครับทีมเวิร์ก การต่อบอลของคุณซูมาอี้นะครับจากตรงกลางสนามแล้วชิ่งแล้วหลุด ฝั่งแนวรับของคุณแบงค์นี่เสียลูกขบวนไปเลยนะฮะจังหวะเข้า pressure เข้า กดดันแบบรวดเร็วนะฮะเข้าบอลไวนะครับก็อาจจะโดนแทงแบบนี้ได้นะครับเอาละครับ หนึ่งศูนย์ ในแมตช์นี้ฮะแล้วโดนดักคืนอีกแล้วครับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับปารีส มาที่ไวรัติบ้างครับไวรัติดึงมาร์ติเนสออกมา fake shot วนกลับมารอเมนเดสเติมขึ้นมาแล้วเปิด stunning เมสซี่ยิงแล้วเนี่ยโอ้เข้าไปได้ไงวะนะโอ้ย โอ้นี่ยากครับ โอ้ เอายิงเหนือเหนือครับคือมันบอลมันย้อนหลังไปนิดนึงด้วยนะครับแล้วกด stunning เลยเนี่ย stunning จ่ายมาจากนูโน่เมนเดสนะครับแล้วเมสซี่ฮะกด ยิงด้วยจังหวะเดียว first time shot ไปเลยฮะ ด้วยเท้าซ้ายเอาบอลมันพุ่งด้วยนะครับ ไม่ได้กด stunning ยิงนะฮะแต่ว่าบอลค่อนข้างพุ่งฮะต้องชมตั้งแต่วารัตตินะครับ ให้ที่นูโน่เมนเดสที่วิ่งอ้อมมานะครับไปเส้นหลังแล้วหักมาด้วย stunning เมสซี่เนี่ยจากปีกขวานะครับ ดูฮะ โอ้โดนเผาเครื่องหมดเลยฮะแนวรับแมนยู โดนติดต่อกันสองลูก จังหวะที่ก่อนหน้านี้เสียประตูให้เอ็มบัปเป้ไปแล้วเขี่ยนี่นะครับพอเสียบอลไวปุ๊บโดนสวนกลับมาโดนอีกหนึ่งลูกฮะ เรียกได้ว่าตอนนี้เสียสี่ลูกเนี่ยสองลูก สองช่วงเวลานะครับ แมตช์แรกนี่เสียไปสองลูกจากท้ายครึ่งแรกแล้วก็ต้นครึ่งหลังก็ใกล้เคียงเวลาใกล้เคียงกันแล้วสองลูกนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะไม่เกินในห้านาทีในเกมนะครับ โดนสองลูกติด ฝั่งปารีสจะเปลี่ยนแผนแล้วครับถึงแม้ว่าจะเป็น preset ทีมก็สามารถเปลี่ยนแผนได้เหมือนกันนะครับเป็นทีมที่เกมกำหนดให้ก็สามารถเปลี่ยนแผนไปมาได้นะฮะ เอาละครับ ประตูรวมตอนนี้ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับปารีสสี่แมนยูศูนย์นะครับ ยังไม่ถึงเจ็ดใจเย็นนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหยอกหยอกหยอก หยอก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  เออนักรบย่อมมีบาดแผลฮะ ไม่มีแชมป์ในโลกที่ไม่เคยพ่ายแพ้ครับเก็บความพ่ายแพ้ไว้สู้ในวันข้างหน้าฮะเพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราใช่ไหมเน่ <laughs> แรดฟอร์ดเอาละแมนยู ขอหนึ่งประตูได้หรือเปล่าไม่ได้ครับคิมบัมเบ้ตวัดมา เปเรล่าเมสซี่ ตอนนี้เล่นเป็นแผนหน้าคู่นะครับเมสซี่ขยับมายืนข้างในนะครับฝั่งปารีส โดนปั๊มเอาละครับมาร์ติเนสขึ้นมาสูงแรดฟอร์ดมาเล่นเป็น ซี เอฟ แล้วนะครับตอนนี้บูโน่ ฟาร์นันเดสให้ที่ซานโชซานโชใช้ความเร็วแล้วหักมาไม่ถึงซาบิเซอร์นะครับซาบิเซอร์วิ่งสอดขึ้นมา ปารีสสาดมาเป็นบอลของปารีสต่อครับ อ่า อะไรก็ดูเป็นใจไปหมดเลยนะฮะทั้งจังหวะการเล่นความมั่นใจนะเมสซี่ดักได้ครับเนย์มาร์เมสซี่เล่นกันโอ้โหสามประสานครับไปถึงเอ็มบัปเป้ได้หลุดประธาน fake shot รู้แล้วว่า fake shot แล้ว chop ข้างใน ยังมีดาโลนะครับผุดมาช่วยแล้วเมสซี่ปั่นซ้ายลูกนี้โอ้ยเคลียร์ไม่ขาดครับแนวรับของแมนยู ลูกที่สามในแมตช์นี้ครับแล้วเป็นลูกที่ห้าครับประตูรวมจากเลีโอเนลเมสซี่ครับ เนี่ยตอนแรกก็สกัดได้แล้วลูกชอครับจ่ายเมสซี่เฉยเลย อ่า เหลี่ยมเมสซี่ยังยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ดูอีกทีนึงนะครับ จริงๆก็น่าได้ตั้งแต่จังหวะสามประสานเมสซี่เนย์มาร์แล้วเอ็มบัปเป้หลุดมานะครับ มุมนี้ใกล้เคียงกับลูกแรกในแมตช์แรกเลยนะครับเมสซี่ปั่นซ้ายใส่ดาบิด เด เค อาร์ โอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับแมตช์ที่สองตอนนี้สกอร์รวมจะเป็นห้าประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ แต่ ถ้าจะแสดงความคิดเห็นก็แสดงความเห็นด้วยความเคารพนะครับแล้วก็การให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเกมการเล่นมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกตินะฮะ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับย้ำไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีการแซวอะไรพวกนี้นะครับ <laughs> แซวพอหอมปากหอมคอนะฮะ ให้เกียรติกันและกันด้วยนะครับ <laughs> ต้องดักทางไว้ก่อนดักทางไว้ก่อนนะ ปารีสเคลียร์ออกมาอ้าวเข้าทางเอ็มบัปเป้พลิกหนีอ้าวมาร์ติเนสยังไงครับเอ็มบัปเป้ speed รู้ว่าเหลี่ยมนี้ไปต่อไม่ได้นะครับวนกลับมาแล้วให้ไวรัติมาร์ติเนสวิ่งต่อไม่รอแล้วนะนี่เหลี่ยมกองหลังยังทำได้ดีนะครับ เบิร์นขึ้นไปครับจังหวะความแม่นยำในการจ่ายบอล อยู่ที่กลางสนามเลยนะครับฝั่งของคุณแบงค์จะไปถึงกองหน้าได้หรือเปล่าครับซานโช ซานโชรอให้ดาโลเปิดเองแล้วกันไม่ต้องดาโลแล้วอืมคือออกไม่ได้ครับแรดฟอร์ดไปโดนคิมเบมเป้สกัดไว้นะครับแล้วทดสามนาทีตอนนี้ เป็นเพย์สุดท้ายจานเป่าจบเลยนะครับสี่สิบห้านาทีแรกของแมตช์ที่สองนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงสามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์นะครับจริงๆการครองบอลก็ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะแต่ว่าจังหวะความมั่นใจในการเล่นนะครับก็จะเป็นซีซั่นแรกของคุณแบงค์ด้วยนะครับ ผมว่าผู้แข่งขันที่ ลงสมัครกล้าที่จะลงสมัครเพื่อแข่งขันกับผู้อื่นเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ส่วนผลการแข่งจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่เรากล้าที่จะเผชิญหรือกล้าที่จะลองนะครับ มันก็ถือว่าได้ประสบการณ์ไปแล้วครับ แข่งเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวก็ เก่งจนได้นะครับ วันนี้อาจจะเป็นวันของเขาพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันของเราก็ได้ครับถูกไหม เออ ถามหน่อยว่าตั้งแต่เล่นเกมกันมาเนี่ยฮะมีใครไม่เคยแพ้ สามศูนย์ สี่ศูนย์ บ้างอะผมว่าไม่มีฮะ เออบางคนอาจจะแพ้ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ ก็ยังมีเลยผมก็เคย <laughs> เอาละครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ แมนยูจะได้ประตูตีไข่แตกเลยป่ะครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเหมือนจังหวะเลยคือช้าไป หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับยิงเลยละกันครับ กานาโชลงมาใหม่ โอ้โหเหมือนจังหวะการบังคับนี่อาจจะ คือถ้าเป็นการเล่นกับ เอ ไอ เล่นกับบอทเนี่ยมันอาจจะลื่นไหลกว่านี้นะอาจจะ การเล่นกับคนของคุณแบงค์อาจจะจับจังหวะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางหรือเปล่าครับ โดนวารานสกัดลูกนี้ ให้ไปที่เอาลูกชอโดนเมสซี่ขโมยมาแล้วครับมาข้างในวานติเบิ้ลมาบอลไม่ถึงเนมาครับดาโล เอาละฮะโอ้แมนยูก็ขึ้นบอลไปถึงแรดฟอร์ดไม่ค่อยได้นะครับติดตรงกลางฮะจังหวะจ่ายในเหลี่ยม cursor มันอาจจะ ไปยังทิศทางที่เราคาดหวังไว้ไม่ค่อยดีนักนะครับมันก็เลยไม่ตรงทิศทางนักเตะที่เราจะส่งไปฮะตรงกันข้ามกับฝั่งของคุณซูมาอี้นะครับ จ่ายบอลแม่นจังหวะเกมสร้างสรรค์นะครับในการขึ้นไปข้างหน้า แล้วโดนสกัดครับแรดฟอร์ดเหลี่ยมจับบอลไม่ดีอ้าวแต่ไปขโมยมาได้ครับแรดฟอร์ดรอเพื่อนนิดนึงซาบิต้ายิงแล้วกันติดเซตดอนนารุมาบอลยังไม่ไปไหนครับกานาโชวิ่งตามเก็บต่อ ย้อนมาที่ลูกชอข้างในมีฮะมีคาเซมิโร่พี่เกษมเงียบๆไปเลยครับพี่เกษมยิงหน่อยเดียวโอ้ยติดเซฟอ้าวบอลมาเข้าทางซานโชฝั่งนี้เอาล้ำหน้าเฉย โอ้คาเซมิโร่ เหมือนจะไม่ค่อยมีบทบาทต่อเกมรับเท่าไหร่นะครับตรงกลางสนามแต่ช็อตนี้ได้ลองส่องไกลนะครับแต่ก็ ติดเซฟของดอนนารุม่า ทะลึ่งไปเล่นจับบอลนะซานโชถ้าปล่อยบอลออกข้างเนี่ยจะเป็นลูกทุ่มของแมนยูไปนะครับไปเล่นบอล
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
ก็ถือเป็นลูกล้ำ หน้าไป ลูกนี้ขึ้นบอลได้สวยแต่ เสียบอลนะพลิกเหลี่ยมไม่ดีครับ ปาริสเอาบอลขึ้นมาครับคุณสุมาอี้ออกไปทางขวาที่เมสซี่เมสซี่เหลี่ยมนี้มาแล้วครับลูกชอเอาไงดีลูกชอวิ่งกดดันไว้ก่อนนี่เหนียวซะเลยเอาบอลขึ้นไม่ได้ครับกานาโชกานาโชใช้ความจี๊ดหน่อยดิโอ้โหวิ่งชนกับกิมเป้ครับกระเด็นเลย เหลี่ยมวิ่งตรงๆแบบนั้นก็โดนกระแทก เรนาโตซานเชสนี่ลงมาใหม่เหมือนกันนะครับเป็นบอลของแมนยูครับออกมาทางขวาไม่ถึงซานโชติดเมนเดสครับ เนม่าเนม่าโดนกับดาโลกระแทกเข้าใส่ซะเลยวิ่งชนเลยฮะ ไปข้างหน้าใหม่ครับแมนยูก็ยังใจสู้อยู่นะครับ การเล่นยังไม่มีการถอดใจนะเล่นตามสไตล์ของตัวเองไปนะครับไม่ต้องไปสนว่าแพ้ชนะแล้วครับตอนนี้ มาที่บูโน่ยิงลูกนี้ พยายามออกข้างแล้วตบเข้าในแล้วยิงจังหวะเดียวนะครับถ้าไปจับหนึ่งจังหวะสองจังหวะนี้คือเหลี่ยมอาจจะไม่ได้ยิงนะฮะ มาดูคุณซูมาอี้ครับโอ้โหโยกซ้ายโยกขวาครับเนย์มาร์แล้วช่องเปิดเลยครับทางซ้ายเมนเดสข้างในก็มีเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไม่ยิงไงเมสซี่โอ้ซุปเปอร์ควักของดาบิดเดเกอาโอ้โหบอลจะเข้าประตูอยู่แล้วครับ replay ด่วน replay ไม่มีนะครับบอลมาต่อเนื่องมาแล้วแมนยูจะสวนแล้วครับขอหนึ่งลูกได้หรือเปล่าครับบอลนี้จากพี่เดย์ หลวงพี่เดย์อุตส่าห์ควักมาได้บอลต้องมีทรงพลังฮะดวงมาบูโน่กัปตันทีม มาล้วงบอลให้เพื่อนใหม่ครับเอาใหม่ฮะไปข้างในแรดฟอร์ดตบไปทางซ้ายเลยครับการอาโชการอาโชให้ที่ซาบิเซอร์วิ่งแซงได้เปล่าไม่ได้ ขึ้นบอลมาอ้าวแมนยูยังดักได้ครับจ่ายยังสู้อยู่ครับขอหนึ่งลูกได้หรือเปล่าซาบิเซอร์ฉลับนิดหนึ่งบูโน่ยิงลูกนี้ฉลับเอาแล้วครับได้มาหนึ่งลูกครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากไอ้หนึ่งประตูต่อสามจากบูโน่เฟร์นันเดสกัปตันทีมมาปลุกใจเพื่อนหน่อยแต่ชีวิตจริงรู้สึกว่าจะมีดราม่านิดนึงนะบูโน่นัดเจ็ดศูนย์นะแต่แมตช์นี้เอาละฮะ <laughs> ได้มาหนึ่งลูกนะครับ ช่วงท้ายเกม ดูอีกทีนึงนะครับจังหวะต่อบอลจากขวาจะไปซ้ายนะครับยิงติดบล็อกแล้ว
After ninety minutes is
ลูกยิง ของบูโน่นี่ก็ติดฉลับของมาร์กิยอสด้วยนะครับ
number eight,
ทำให้ดอนนารุม่านี่อาจจะ
Bruno Fernandes.
พุ่งไปผิดทางนะครับดูอีกทีนึงฮะ ยิงไปหนึ่งครั้งนะครับแล้ว เข้าทาง บูโน่นะติดบล็อกติด match up ของมาร์กินยอสครับทำให้ดอนนารุม่า เสียจังหวะไปนะครับเอาละครับ <laughs> ได้มาหนึ่งลูกนะครับแต่ก็เป็นหนึ่งลูกที่ เป็น play สุดท้ายของแมตช์ที่สองนี่แหละครับจบ สามหนึ่ง ครับนัดที่สองปารีสของคุณซูมาอี้ย้ำชัยชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้แต่ดูจากสถิตินี้ครองบอล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับแถมคุณแบงค์มีโอกาสยิงมากกว่าด้วยนะครับยิงเจ็ดเข้ากรอบสี่นะครับติดเซฟไปสี่นะติดเซฟดอนนารุม่าไปสี่นะครับในขณะที่ดาบิดเกอาเซฟไปหนึ่งนะครับแมตช์นี้ เอาละครับสกอร์รวมคู่นี้นะครับปารีสของคุณซูมาอี้ห้านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณแบงค์หนึ่งนะครับคุณซูมาอี้ก็พาปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผ่านเข้าสู่รอบที่สองต่อไปนะครับไปรอผู้ชนะระหว่างแมนยูกับแมนซิตี้นะครับอีกคู่หนึ่งนะครับระหว่างคุณตังกับคุณเบียร์นะครับส่วนคุณแบงค์เนี่ยแมนยูก็ยังไม่ตกรอบนะครับตกมาสายล่างนะ บี ซี แอล เราก็ไม่ได้ใจร้ายแพ้แล้วตกรอบนะครับยังมีโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งแมตช์นะครับถ้าชนะก็ยังมีโอกาสเข้าสู่รอบถัดๆไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ